เกมทายชื่อผีจำนวน สามสิบ ข้อ มีระดับคะแนนให้ทดสอบความสามารถ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ข้อ หนึ่ง หมดเวลาเฉลยผีพรายค่ะ ข้อ สอง หมดเวลาเฉลยผีตาโขนค่ะ ข้อ สาม หมดเวลาเฉลยผีฟ้าค่ะ ข้อ สี่ หมดเวลาเฉลยผีแม่ย่านางค่ะ ข้อ ห้า หมดเวลาเฉลยผีปอบค่ะ ข้อ หก หมดเวลาเฉลยผีพุ่งใต้ค่ะ ข้อ เจ็ด หมดเวลาเฉลยผีทะเลค่ะ ข้อ แปด หมดเวลาเฉลยบ้านผีเรือนค่ะ ข้อ เก้า หมดเวลาเฉลยผีกองกอยค่ะ ข้อ สิบ หมดเวลาเฉลย ผีหัวขาดค่ะ ข้อ สิบเอ็ด หมดเวลาเฉลย ผีตาโบค่ะ ข้อ สิบสอง หมดเวลาเฉลย ผีแม่นาคค่ะ ข้อ สิบสาม หมดเวลาเฉลย ผีเปรตค่ะ ข้อ สิบสี่ หมดเวลาเฉลย ผีถ้วยแก้วค่ะ ข้อ สิบห้า หมดเวลาเฉลย ผีโพงค่ะ ข้อ สิบหก หมดเวลาเฉลย ผีกระสือค่ะ ข้อ สิบเจ็ด หมดเวลาเฉลย ผีกะค่ะ ข้อ สิบแปด หมดเวลาเฉลย ผีตะเคียนค่ะ ข้อ สิบเก้า หมดเวลาเฉลย ผีดิบค่ะ ข้อ ยี่สิบ หมดเวลาเฉลย หมาดำค่ะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด หมดเวลาเฉลย ผีควายธนูค่ะ ข้อ ยี่สิบสอง หมดเวลาเฉลย ผีกระหังค่ะ ข้อ ยี่สิบสาม หมดเวลาเฉลย ผีเป้าค่ะ ข้อ ยี่สิบสี่ หมดเวลาเฉลย ผีกุมารทองค่ะ ข้อ ยี่สิบห้า หมดเวลาเฉลย ผีลูกกรอกค่ะ ข้อ ยี่สิบหก หมดเวลาเฉลย ผีแม่ไม้ค่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด หมดเวลาเฉลย ผีนางรำค่ะ ข้อ ยี่สิบแปด หมดเวลาเฉลย ผีตานีค่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า หมดเวลาเฉลย ผีดูดเลือดค่ะ ข้อ สามสิบ หมดเวลาเฉลย ผีแม่ซื้อค่ะ